ข้อที่2บอกว่าเมื่อ มีฝูงกวางนะเข้ามาใกล้เสือหลบซุ่มอยู่ตามพุ่มหญ้าหรือว่าพุ่มไม้เพื่อดักขย้ำกวาง โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงสิ่งมีชีวิต2ชนิดนั่นคือกวางแล้วก็เสือนะคะ2ชนิดนี้เนี่ยอยู่กันแบบภาวะล่าเหยื่อก็คือกวางเขาจะเป็นเหยื่อของเสือถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาวะล่าเหยื่อ มีกวางเป็นเหยื่อแล้วก็มีเสือเป็นผู้ล่านะคะซึ่งในความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยเขาจะกำหนดจำนวนประชากรซึ่งกันและกันนะคะกำหนดประชากรซึ่งกันและกัน ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ากวางอ่ะน้อยลงจนแบบ ตายหมดอ่ะถ้ากวางตายหมดเสือก็จะไม่มีอาหารกินใช่ไหมจำนวนเสือก็จะลดลงเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่า เสือเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็จะกินกวางมากขึ้นกวางก็จะลดจำนวนลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิต2ชนิดเนี่ยถึงจะเป็นภาวะล่าเหยื่อแต่ว่าเขากำหนดประชากรซึ่งกันและกันอยู่นะคะทีนี้โจทย์ให้หาข้อที่ไม่ถูกต้องนะดูโจทย์ดีๆนะคะไม่ถูกต้อง ข้อที่1บอกว่ากวางมีการกระจายประชากรแบบสุ่ม ใช่หรือไม่ ข้อนี้ไม่ใช่ตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะข้อนี้ไม่ใช่ตั้งแต่ข้อแรกเลยเพราะว่ากวางเนี่ยเขาอยู่กันแบบกลุ่มเพื่อป้องกันตัวนั่นเอง เขากินพืชกินอะไรไปใช่ไหมเขาก็เลยแบบอยู่ตัวเดียวไม่ได้เพราะว่าต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัยของเขานะคะอยู่เป็นฝูง ข้อ2กวางเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำหนดประชากรเสืออันนี้พูดไปแล้วถูกต้องนะคะก็คือถ้าเกิดว่ากวางตายหมดเสือก็ลดจำนวนลง ข้อ3เสือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมประชากรของกวางอันนี้ก็ถูกก็คือถ้าเกิดว่าเสือเยอะนะคะเสือมันก็จะกินกวางกวางก็จะลดจำนวนลงเช่นเดียวกัน พงหญ้าหรือว่าพุ่มไม้เป็นที่พรางตัวของเสือเพื่อล่าเหยื่อ อาหารส่วนใหญ่ของเสือเนี่ยเขาจะอยู่ตามทุ่งหญ้าใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเสือเขาเลยจะมีลายที่เราเรียกว่าลายพาดกลอนนั่นแหละเป็นลายที่เขาแบบ เพื่อพรางตัว กับหญ้ากับทุ่งหญ้าอะไรแบบเนี้ยนะเพื่อเอาไว้เป็นผู้ล่านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน